ความจริงญาติโยมเองก็คิดว่าน่าจะมีความสุขในชีวิตกันอยู่แล้วเนาะความสุขเนี่ย เอ่อความสุข คนบางคนก็เสพสุขจนพอใจ ความพอใจนี่มันมีอยู่สองอย่างเนาะโยมเนาะ ความพอใจมันเกิดขึ้นอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือความพอใจเกิดจากการได้สัมผัสสัมผัสผัสสะจากภายนอก คนบางคนได้สัมผัสนู่นสัมผัสนี่ก็เกิดความพอใจ นั้นความพอใจในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นความพอใจที่เรียกว่ามันไม่ค่อยอยู่กับเรานานเนาะการผัสสะจากข้างนอกเนี่ยอยากร้อนอยากอยากร้อนก็ไปอาบน้ำร้อนอยากเย็นก็เปิดแอร์อยากทำอะไรก็ตามทำจนมันพอใจคนบางคนเนี่ยเวลาความพอใจที่มันเกิดจากผัสสะภายนอกเนี่ยมันตอบสนองได้ไม่ดีพอคนทุกวันนี้ที่เลิกลากันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เพราะผัสสะภายนอกไม่เพียงพอนะโยมนะ พอผัสสะภายนอกมันไม่เพียงพอมันจึงเกิดความทะยานอยากในการที่จะเรียนรู้ผัสสะที่มันมีความสุขทำให้เกิดความพอใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยที่ไม่สามารถควบคุม ควบคุมความต้องการภายในของตัวเองได้ ไอ้ประการที่สองคือความอิ่มใจความอิ่ม เวลาจิตของโยมอิ่มอ่ะอิ่มแล้วเวลาจิตของโยมอิ่มเนี่ยโยมจะรู้สึกคำว่าพอทุกวันนี้จิตข้างในมันเสพไม่อิ่มโยม พอมันเสพจากข้างในไม่อิ่มมันมองเห็นจิตตัวเองไม่ได้ นักปฏิบัติธรรมบางคนบางคนเนี่ย เรียกว่าเกิดความอิ่มใจจิตมันเกิดจิตมันเกิดความอิ่มคือคือจิตมันจากข้างในมันอิ่มจากข้างในเนี่ยไอ้คำว่าพอใจเนี่ยการถึงธรรมมันก็จะเกิดขึ้นไวเห็นไหมโยมคนบางคนเนี่ยมีเงินนะใช้ชีวิตเสพความสุขจากผัสสะภายนอกอย่างไรก็ได้เดินทางไปไหนก็ได้อยากกินอะไรได้กินอยากทำอะไรได้ทำแต่คนกลุ่มนี้หากไม่เคยเกิดความอิ่มใจจากภายในเนี่ยโยมมันพูดง่ายนะกับคำว่าอิ่มจากความในเนี่ยการเสพความรู้สึกจากข้างในที่มันอิ่มเนี่ยโยมว่ามันเกิดขึ้นยากหรือเกิดขึ้นง่ายคุณโยม การที่เราจะสามารถทำให้จิตของเรามันเกิดความอิ่มจากภายในได้เนี่ยมันขึ้นมันมันอยู่กับการฝึกจิตทั้งนั้นเลยนะ ทีนี้ไอ้คำว่าอิ่มจากภายในเนี่ยมันถึงจะเกิดคำว่าพอนี่นะโยมลองกลับไปถามตัวเองดูสิทุกวันนี้ชีวิตของโยมอ่ะเราเสพความสุขจากผัสสะภายนอกเนี่ยหรือเราเสพความสุขจากข้างในของตัวเอง อาภาพใช้คำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเสมอเลยก็คือว่าโยม ถ้าโยมถ้าเราอ่ะถ้าเราเริ่มต้นเห็นคุณค่าของการพัฒนาจิตนะจิตของเราจะรู้สึกคำว่าอิ่ม เมื่อมันอิ่มจากข้างในนะโยมมันไม่ต้องมีอะไรเลยมันต้องไม่มันไม่มีอะไรเลยพอมันไม่มีอะไรมันก็มีมันก็มีอย่างที่เรามีมันรู้สึกคำว่าอิ่มมันก็จะพอโยมรู้ไหมถ้าเราอิ่มจากภายในและจิตรู้สึกคำว่าพอจริงๆเนี่ยจิตของเราจะทะยานเข้าสู่วิถีของอะไรรู้ไหม วิถีของมรรค คือความหลุดพ้นเพราะเราเสพเราเสพเราเสพจนอิ่มแล้วเรียนรู้คำว่าพอจากภายนอกและภายใน แต่ทุกวันนี้คนบางคนอาจจะพอจากภายในบางอย่างแต่ภายนอกยังไม่เคยพอ คนบางคนนั่งในนี้อาจจะพยายามเสพจากภายนอกให้มันรู้สึกคำว่าพอแล้วมันอิ่มมันไม่อิ่มสักทีโยมเชื่อไหมถ้าโยมไม่ทำให้สองสิ่งนี้มันสมดุลกันนะคนบางคนเนี่ยเสพความสุขจากภายนอกทั้งชีวิตเนี่ยเจ็ดสิบปีแปดสิบปีอ่ะยังไม่รู้จักคำว่าพอหรืออิ่มเลยโยม คนบางคนเนี่ยอายุมากแล้วนะอายุมากแล้วนะแต่ว่าภายในเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสพ แล้วรู้สึกคำว่าพอแล้วถึงจิตมันก็ไม่สามารถทะยานเข้าสู่วิถีของมรรคคือการหลุดพ้นได้ คนมันจะเห็นคุณค่าของตัวเองได้เนี่ยโยมต้องทะลุ และพอกับคำว่าปัจจัยสี่ก่อน ถ้าโยมไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ได้ คนคนนั้นจะใช้ชีวิตเพื่อหาความต้องการตอบสนองและสะสมซึ่งปัจจัยสี่ ถ้าโยมยังไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ในชีวิตได้เลยเนี่ยไอ้คำว่าคุณค่าแห่งชีวิตคุณค่าของจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่เหมือนหลวงตาพูดอะคุยกับโยมอะ ว่าความสำคัญของการปฏิบัติธรรมเป็นยังไงโยมบอกว่าที่หลวงตาพูดมาเนี่ยเข้าใจหมดเลยนะ แล้วโยมก็ย้อนถามว่าโยมเข้าใจที่หลวงตาพูดนะแต่แต่ทำยังไงอะณวันนี้หนี้ยังต้องมีใช้เลยอะข้าวยังไม่ค่อยจะมีกินเลยเนี่ยนะถามว่าเข้าใจไหมธรรมะเข้าใจนะแต่จิตมันยังไม่อิ่ม จิตมันยังไม่รู้จักคำว่าพอ แต่ก่อนที่จิตจะเข้าแต่ก่อนที่จิตจะทะยานเข้าสู่วิถีของมรรคเนี่ยคือการหลุดพ้นเนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งจิตเป็นทาน คนกลุ่มนั้นจะสละได้ทุกอย่างเลยโยมสละได้ทุกอย่าง จนมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งอ่ะ บอกว่าอะไรพึงสละอะไร พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาชีวิตเนี่ย จนสุดท้ายประโยคนี้มันไปจบลงตรงที่ว่าจงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม คนบางคนถ้าจิตไม่ถึงเนี่ยจิตไม่ถึงการทะยานเข้าสู่วิถีของมรรคคนกลุ่มนี้ก็จะไม่เข้าใจคำพูดที่เรียกว่าจงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมแต่เขาจะสละธรรมเพื่อรักษาชีวิต เพราะคนกลุ่มนี้ยังไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ได้เลยไม่ต้องถามว่าคุณค่าในชีวิตของโยมคืออะไร ถามว่าคนที่ตั้งคำถามกับหลวงตาว่าธรรมะที่พูดมาเนี่ยเข้าใจหมดแล้วนะ แต่เอายังไงในวันนี้นี่ยังต้องจ่ายข้าวยังต้องหากินเงินไม่มีสักบาท ยังไม่ต้องการธรรมะและ มองไม่เห็นเลยว่าการปฏิบัติธรรมจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นยังไง ยังมีอีกหลายคนเลยโยมที่จิตยังมาถึงตรงนี้ พูดได้สั้นและง่ายที่สุดก็คือว่าคนคนนี้คนกลุ่มนี้ยังไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ได้เลย โยมจะเอาชนะปัจจัยสี่ได้ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมโยม โยมต้องรู้จักเสพในสิ่งที่มีเสพในสิ่งที่ตัวเองมีและเรียนรู้คำว่าพอในชีวิตให้ได้โยม การที่โยมเสพในสิ่งที่มีอย่างมีสติและปัญญามันจะทำให้โยมรู้จักคำว่าพอเป็นยังไงเมื่อโยมรู้จักคำว่าพอเป็นยังไงโยมจะเข้าใจคำว่าการให้ที่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกวันนี้โยมคนบางคนน่ะให้ยังเสียดาย ให้แล้วยังไม่ให้แล้วจิตยังไม่ไปถึงจุดที่เรียกว่า ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนน่ะบางครั้งคนบางคนไม่มีคำว่าขอบคุณน้อยใจนะ ไม่มีคำว่าขอบใจเสียใจนะ ไม่มีคำชมเนี่ยโยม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 รู้ไหมว่าคนคนนี้เนี่ยจิตมันไม่เต็มนะ เมื่อก่อนอาตมาภาพก็ไม่เข้าใจคำพูดนี้นะ ที่หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คุณหลวงพ่อท่านพูดว่า เราอะมีโอกาสชมก็ให้ชม เรามีโอกาสพูดก็ให้พูดเพราะคนบางคนเขาคิดกับเรื่องนี้จริงๆอาภาพก็ไม่เข้าใจนะจนตัวเองเป็นเจ้าวาดเนี่ย ถึงจะรู้สึกว่าเออเนาะบางครั้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยคำว่าเออขอบคุณนะคำว่าโอ้เยี่ยมมากนะคำว่าอ๋อเนี่ย บางครั้งเนี่ยคำพูดเหล่านี้สั้นๆง่ายๆเนี่ยมันมีอิทธิพลสำหรับคนทำจริงๆนะโยม ดังนั้นเนี่ยการจะเข้าถึงคำว่าให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนให้โดยไม่หวังคำว่าขอบคุณเนี่ยมันจึงเป็นคุณธรรมชั้นสูงของจิตวิญญาณโดยแท้จริงโยม จนบางครั้งถ้าจิตของเรายังไม่สูงส่งถึงขนาดนี้นะมันต้องเรียกว่าเราอาจจะเผลอใจไปน้อยใจกับอะไรบางอย่างด้วยซ้ำไป แต่โยมอย่าไปเผลอใจบ่อยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนิสัยเดี๋ยวนิสัยจะกลายเป็นสันดาน อย่าไปเผลอใจเสียใจอย่าไปเผลอใจน้อยใจอย่าไปเผลอใจรอคำขอบคุณ แล้วพระถึงบอกว่าโยมทุกคนเนี่ยต้องรู้จักคำว่าให้ ให้ขนาดไหนเวลามาตั้งโรงทานน่ะโยมต้องขอบคุณคนที่มากินด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าคนกินต้องขอบคุณคนเอามา โยมต้องขอบคุณคนมากินโรงทานโยมด้วยซ้ำไปเพราะถ้าเขาไม่มากินน่ะบุญของโยมจะสำเร็จไหมล่ะ โยมตั้งโรงทานเนี่ยเตรียมกับข้าวมาสองร้อยชุดอ่ะเอามาตั้งที่หน้าบ้านอ่ะทั้งวันไม่มีใครมากินอ่ะ บุญโยมจะเกิดขึ้นไหม โยมต้องขอบคุณด้วยซ้ำเวลาโยมมาตั้งโรงทานที่วัดอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับที่มากินข้าวผมนะไอ้คนมากินงงเลยมันขอบคุณอะไรกูนะไหม จิตเขาอาจจะไม่ถึงว่าทำไมเขาต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณเราอ่ะถ้าจิตของโยมมีเมตตาเพียงพอโยมจะขอบคุณคนที่มากินโรงทานของโยมแต่โยมจะไม่มีทิฏฐิแล้วมองว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ขอบคุณฉันวะ เอ๊ะทำไมมันไม่ขอบคุณฉันเนี่ยฉันเสียเวลาเสียเงินเสียทุกอย่างทะเลาะกับคนที่บ้านตื่นมาแต่เช้าทำอาหารมาทำไมคำขอบคุณคำเดียวทำไมไม่มีเลยเนี่ยถ้าจิตโยมมันไม่ถึงอ่ะจิตโยมจะตั้งแง่ในการให้อย่างนี้โดยสมบูรณ์แบบ ต้องขอบคุณเขาโยม ต้องขอบคุณดังนั้นเนี่ยตั้งโรงทานปุ๊บเนี่ยนะขอบคุณที่มากินโรงทานของฉันขอบคุณอย่างสนิทใจและขอบคุณที่ทำให้การสร้างทานของเราในวันนี้มันสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์โยมคิดได้อย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าโยมคิดได้อย่างนี้แปลว่าจิตของโยมอ่ะ เข้าถึงเกือบเข้าถึงเส้นทางของมรรคแล้วถามตัวเองดูซิทุกวันนี้วิ่งหาปัจจัยสี่อย่างเดียวไหม ทุกวันนี้คำพูดสั้นๆเลยนะถามแล้วตอบตัวเองนะโยมเห็นคุณค่าในชีวิตตัวเองไหม โยมเห็นคุณค่าตัวเองไหม คนบางคนตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าเฮ้ยฉันมีคุณค่ายังไงเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมมันรู้สึกว่าหนึ่งทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรไม่เคยได้ ทำอะไรไม่เคยสมหวังเลยเห็นไหม การที่โยมไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะโยมไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ในชีวิตได้ เพราะโยมไม่สามารถที่จะเข้าถึงคำว่าพอ คำว่าพอแล้วอ่ะเสพความพึงพอใจจากภายนอกและภายในได้อย่างสมบูรณ์แบบ คนบางคน วิ่งแสวงหาแต่ปัจจัยสี่ทั้งชีวิตจนอะไรจนลืมกลับเข้ามาฝึกฝนการประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะ เป็นเรื่องน่าเสียดายมากนะ และเขากลุ่มนี้ก็พึงพอใจที่มีสมบัติทางโลกมากยิ่งขึ้นแต่สมบัติทางจิตวิญญาณนี้มีน้อยมากพร่องมากและไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่าการเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ที่แท้จริงและสมบูรณ์คืออะไร เพราะการเปลี่ยนทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ไม่ได้หมายความว่าเอาเงินห้าบาทไปซื้อของไปทำบุญเอาเงินห้าบาทพันบาทร้อยบาทถวายพระเอาเงินสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปสร้างนู่นสร้างนี่มันคืออริยทรัพย์ไม่ใช่นะ เพราะอริยทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่เอาเงินไปแลกบุญ โยมต้องพูดต้องเข้าใจคำนี้ก่อนเพราะการเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์การได้อริยทรัพย์นี้จะนำมาซึ่งบุญกุศลที่หนุนนำเราไปทุกภพทุกชาติ โยม โยมโชคดีมากนะที่เกิดมาแล้วมีปัญญาและเป็นมนุษย์ที่มีมนุษย์สมบัติ จะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ จงเสพสิ่งนั้นจงเสพสิ่งที่มีแล้วให้รู้จักคำว่าพอให้ได้ และเข้าถึงคำว่าการแบ่งปันที่สมบูรณ์โยมเชื่อไหมบางครอบครัวทะเลาะกันก็อีกแค่ที่ดินไร่สองไร่อะ มีแค่จริงๆนะมันไม่มีอ่ะก็มันไม่มีอ่ะพี่น้องกี่คนอ่ะทะเลาะกันที่ดินหนึ่งงานสองงานฆ่ากันตายเพราะดินไร่สองไร่คนทุกวันนี้ไปดูวิถีคนทั่วไปดูสิถ้าไม่สามารถเอาชนะปัจจัยสี่ได้พี่กับน้องทะเลาะกันก็ที่ดินแค่นี้โยมสุดท้ายมาเป็นของใครเป็นของแก้วมาลูนไปเหรอ ไอ้ที่ทะเลาะกัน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 เนี่ย หมางกันไปหมางกันไปเพราะมันมองไม่เห็นว่ากระบวนการของการพัฒนาจิตมันจะเป็นอย่างไรมันไปจบอย่างไรอ่ะ โยมมันมัวแต่ไปยึดติดกับการแสวงหาปัจจัยสี่ซึ่งมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่เห็นคุณค่าในชีวิต ดังนั้นคำถามที่ง่ายที่สุดวันนี้ตอบในใจตัวเองดูซิคุณค่าในชีวิตของโยมที่นึกขึ้นได้ณขนาดนี้คืออะไร ตอบอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าไม่ละอายใจตัวเองอะ ตอบในใจตัวเองยกเว้นคำตอบที่เรียกว่ามาปฏิบัติธรรมนะไม่เอานะ ตอบดูสิแล้วคำตอบที่ได้ละอายใจตัวเองไหมหรือคำตอบที่ได้มันเพียงพอสำหรับตัวเองไหม และคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ต้องถามต่อไปก็คือว่าง่ายสุดเลยนะมีบุญไหนไหมในชีวิตนี้ที่นึกถึงแล้วบุญนั้นเป็นบุญที่ทำให้เราได้อุ่นใจ นึกขึ้นแล้วรู้สึกจิตนิ่งจิตสงบ จิตไม่ฟุ้งซ่านจิตรู้สึกว่ามันมีหน่วยเริ่มต้นของพลังชีวิตอ่ะมีไหม ลองนึกดูสิมันเหมือนโยมเห็นไหมทำงานทุกวันนี้เพื่อใครบางคนเนี่ยเพื่อลูกนึกถึงลูกปุ๊บ พลังมาเลย ทำงานเพื่ออะไรโอ้ยหนี้ยังเยอะอยู่ทำงานเพื่อใช้หนี้รู้สึกมีเป้าหมาย ถามตัวเองดูสิทุกวันนี้ ง่ายสุดเลยอ่ะมีบุญไหนนึกแล้วรู้สึกอุ่นใจเหมือนเรานึกถึงลูกไหม มีสักบุญไหม มีสักหนึ่งไม่ต้องกับบุญก็ได้มีสักหนึ่งเหตุการณ์ในชีวิตไหมที่เราได้ทำมันไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอานิสงส์ใหญ่มันเป็นพลังชีวิตให้เราอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นบุญก็ได้เป็นเหตุการณ์อะไรสักอย่างในชีวิตที่เราได้ทำมันจริงๆจนเรารู้สึกว่าเมื่อนึกแล้วเป็นหน่วยของการเริ่มต้นพลังงาน เนอะ คุณค่าชีวิตตอบไปตอบตัวเองนะและบุญไหนเป็นบุญที่อุ่นใจมีไหม ถามตัวเองแล้วและอีกอันหนึ่งที่ต้องคุยกับตัวเองทุกวันก็คือว่าอย่าไปคิดว่าตัวเองอายุมากตายพรุ่งนี้วันนี้อะไรติดค้าง ตายพรุ่งนี้วันนี้อะไรติดค้างโยมอย่าไปคิดว่าฉันจะไปจัดแจงทรัพย์สินตอนที่ฉันเรียกว่าใกล้จะตายแล้วคนทำอย่างนั้นได้ก็แปลว่าเป็นคนมีบุญที่สุดอะโยม มีบุญที่สุดทางเลย โยมจงเอาชนะปัจจัยสี่ให้ได้และเสพมันให้พอแล้วเรียนรู้คำว่าความพึงพอใจให้สมบูรณ์แบบเพื่อการเป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์เมื่อโยมให้และโยมรู้จักคำว่าพอใจอย่างสมบูรณ์จากจิตข้างในแท้ของมันแล้วจิตนี้จะเข้าสู่วิถีของมรรค ดังนั้นไม่แปลกเห็นไหมหลวงตาเล่าให้ฟังคุยเรื่องธรรมะที่ฟังมาเชื่อหมดศรัทธาหมดรู้ว่ามีจริงอ่ะแต่พอคุยเสร็จแล้วอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าถึงมันยังไงแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเนี่ยต้องหาเงินใช้พวกนี้ แล้วตั้งคำถามว่าการปฏิบัติธรรมทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไง โยมคนมีบุญเท่านั้นคนมีบุญที่แท้จริงเท่านั้นจะฉุดคิดในขณะที่ตัวเองไม่เดือดร้อนและกลับเข้ามาปฏิบัติธรรมตอนที่ตัวเองยังมีพลังชีวิตอยู่โยมอย่าเริ่มต้นปฏิบัติธรรมในวันที่ตัวเองมีความทุกข์นะ การที่โยมเริ่มต้นปฏิบัติธรรมในวันที่ตัวเองมีความทุกข์ก็เปรียบเสมือนโยมกำลังหาเงินในวันที่ ในวันที่ไม่มีเงิน โยมจะเอาเงินที่ไหนไปต่อเงินนะ แต่ถ้าโยมหาเงินตอนที่โยมมีเงินโยมจะมีเงินไปต่อเงิน โยมจะมีโอกาสต่อยอดชีวิตได้มากกว่าคนที่ไม่มีเงินแล้วเริ่มทำมาหากิน การที่โยมปฏิบัติธรรมตอนที่โยมยังมีความสุขอยู่โยมจะสามารถมีพื้นฐานจิตที่ดีในการเข้าสู่การอธิษฐานธรรมอธิษฐานบุญอธิษฐานบารมีแล้วทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันทันใดรวดเร็ว โยมจะขอบคุณตัวเองสิเนี่ยที่เริ่มต้นเห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรมตอนที่ชีวิตยังไม่อะไรยังไม่ลงสู่ที่ต่ำแต่ แม้กระนั้นแม้ชีวิตจะลงสู่ที่ต่ำแต่ยังเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติธรรมและการยกจิตทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ก็ยังดีกว่าคนที่หลักของหัวใจไม่เคยมีเลยแล้วมันทำให้ความรู้สึกของเราด้านชากับการทำความดีหมดศรัทธาในการประคองตัวเองเข้าสู่วิถีของมรรคโยม คนกลุ่มนี้จะล้มหายตายจากไปพร้อมกับความเสียดาย ล้มหายตายจากไปพร้อมกับกรรมหน้าที่ฟ้าลิขิตซะ